สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ห่างหายไป1วันคงมีคนคิดถึงบ้านไร่วังพยอมบ้างนะคะ พอดีเลยว่า ไปขุดหน่อกล้วยมานะคะ ก็เลยไม่ได้ มาถ่ายทำลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆและทุกๆคนได้ดูนะคะ วันนี้ก็มีดอกไม้สวยๆมาอวดนะคะ ใครรู้ไหมคะว่าต้นไม้ ชนิดนี้ ชื่อว่าต้นอะไรคะ ดอกสีสวยค่ะ สีม่วง เกสรสีเขียวนะคะขอโทษค่ะ เกสรสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นตะแบกนะคะ กำลังออกดอกค่ะ กำลังออกดอกสีสวยเลยนะคะ สีม่วง อมชมพูอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ คนปลูกต้นไม้ทุกคนเห็นก็ชื่นใจนะคะ ว่าต้นไม้ของเราปลูกแล้ว มีดอก ให้เราได้ชื่นชมนะคะ ถึงกลิ่นจะไม่หอม แต่เขาสีสวยนะคะ ใครปลูก ต้นไม้ไม่ว่าจะชนิดไหนนะคะ ก็อยากเห็น เขาออกดอกออกผล ให้เราได้ชื่นชมนะคะ ต้นนี้ของบ้านไร่วังพยอมปลูกได้2 ปีนี้แล้วค่ะ สำหรับต้นตะแบกนะคะ เดี๋ยวถ้าต้นอินทนิลออกดอกก็จะเอามา ให้เพื่อนๆทุกๆคนได้ยนโฉมกันอีกครั้งนะคะ นี่คือเป็นไม้ที่อยู่ในสวนป่าของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ต่อไปก็อาจจะเป็น สวนป่าผสมกับสวนกล้วยนะคะ ตอนนี้กำลัง ลงสวนกล้วยอยู่นะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยไหมคะ ดอกไม้ ในสวนนี้น่ายวนน่ายีน่าชื่นชมนะคะ ดอกสวยๆ สีหวานๆ ดอกชื่นบานสมใจหมายนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ เอาดอกไม้สวยๆของต้นตะแบกมาฝากเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นสวนไม้ป่าของบ้านไร่วังพยอมนะคะ การปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะชนิดไหนนะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตมาเราก็ดีใจ เมื่อเขา ออกดอกมาเราก็ชื่นใจ เมื่อเขาออกผลมา เราก็อิ่มเอมใจว่าเราทำไปนี้ได้ผล เป็นที่ พอใจนะคะ ห่างหายไป1วันคงมีคนคิดถึงบ้างนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ก็เอาดอกไม้สวยๆมาให้ชื่นชม หลังจากที่หายไป1วันนะคะ สวัสดีค่ะ